สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลย วันนี้มีของใหม่จะอวด สิ่งที่ไปเจอมาในซูเปอร์เราแบบรู้สึกเป็นแชมเปี้ยนมากเลยค่ะ คือขวดนี้นะคะ truffle mayo ที่ทุกคนเคยเห็นว่ามันโด่งดังนะคะ เจอที่บิ๊กซีขวดเดียวเท่านั้นอยู่ใน shelf ที่เหลือเป็นรสอื่นนะคะ เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูว่ารสชาติเป็นไงบ้าง เดี๋ยวจิ้มกับเพนฝ่านี่นะคะ วันนี้วันแม่มีคนมาร่วมถ่ายด้วยคือคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวให้แม่ชิมว่าแม่จะชอบไหม <laughs> truffle mayo มันดังนะแม่เห็นคนรีวิวเยอะแยะ
อะไร ชิมกับอันนี้ นี่เหรอ
ใช่
อืม
จิ้มเยอะ
แปลกๆอืม
จิ้มเยอะๆ
อืม
เป็นไง
อืมก็มายองเนสแล้วก็มีกลิ่นของทรัฟเฟิลหน่อยนึง ขวดละกี่บาทเนี่ยแพงป่ะ
77
อืม
ให้กินอันนี้กับให้กินมายองเนสปกติกินอันไหน
ก็ได้ทั้งสองอันนะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ ก็ใช้ได้นะ มีกลิ่นนิดนึง อร่อยดีค่ะ
หรอ
อืม
อ๋ออร่อยเหรอ
เดี๋ยวนะ ก็ใช้ได้นะ ก็77 บาทอะ จะเอาอะไรอะ มีกลิ่นนิดนึง
ก็นึกว่ามันจะแบบ ทรัฟเฟิลสุดๆอะไรอย่างนี้
สุดๆสุดก็ไม่ได้ราคานี้สิจ๊ะ แม่ทำให้
ฮะ
เอาแม่ไว้แม่ทำให้เดี๋ยวขอไปปลูกทรัฟเฟิลก่อนนะ
ไม่เอา โอ้โห คือมีความเปรี้ยว แล้วก็ข้นแบบมายองเนสเปรี้ยวนำก่อน เสร็จแล้วค่อยมีติ่งทรัฟเฟิลตามมาแต่ว่า มันเปรี้ยวมันกลบหมดแล้วอะ อร่อยไหมหรอ ก็ อร่อยดีนะแต่ว่าไม่สุดอะแบบจริงๆคิดว่าจิ้มมายองเนส QP ปกติอร่อยกว่า เพราะอันนี้มันจะงงๆนิดนึงว่า จะเปรี้ยวหรือจะทรัฟเฟิลหรือยังไง ส่วนตัวนะคิดว่าเฉยๆแบบถ้าหมดขวดเนี่ยก็คงไม่ได้ซื้อต่ออะค่ะมันแค่แบบ คนเห่ออะกินแล้ว เปรี้ยวอะ เปรี้ยวมายองเนสอะ แต่มีกลิ่นทรัฟเฟิลนิดนึงนิดนึงตอนท้ายจริงๆไม่ได้แบบ โอ้โหว้าวแบบ so truffle จำเป็นจะต้องพุ่งตัวไปซื้อเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง เฉยมากจริงๆคิดว่าจิ้มมายองเนส QP ปกติอร่อยแล้วอร่อยแล้วไม่ต้องสรรหานะคะ save เงินไป77 บาทนะ <laughs> ไม่ต้องซื้อโอเคบ๊ายบาย